สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสุรถมือสองอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ พบกับสุก็ต้องมีในส่วนของรถสวยๆมานำเสนอนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันค่ะที่สุอยากนำเสนอเป็นในส่วนของรถเก๋งนะคะแฮชแบ็ก5ประตูเลยนะคะ ได้เป็นสีเทาดำได้เป็นรถ Toyota นะคะ Yaris เครื่องยนต์ 1.2 entry เบนซินเกียร์ออโต้ปี 2022 จะบอกว่าคันนี้เลขไมล์แตะถนนไปเพียงแค่ 23,000 กว่ากิโลเท่านั้น จัดเต็มฟรีดาวน์นะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวไปชมในส่วนของรายละเอียดรอบๆคันของคันนี้กันค่ะ โฉมหน้า minor change แล้วนะคะสำหรับคันนี้ไฟหน้าได้เป็นไฟแบบ multi-reflector นะคะ กระจังหน้านะคะ ติดสัญลักษณ์โตโยต้าชัดเจนนะคะ สีโครเมียมตัดกับสีดำสวยๆเลยได้ในส่วนของสเกิร์ตรอบคันนะคะ ด้านข้างของคันนี้แม็กเดิมนะคะแม็กเดิมจากโรงงานติดมากับตัวน้องเลย เป็นในส่วนของแม็กกระทะนะคะ ขนาด 15 นิ้วนะคะ ขนาดยางที่ใช้นี่ใช้ขนาด 185 60 R15 นะคะ ขนาดของยางที่ใช้ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยจะมีในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ด้านข้าง ได้สเกิร์ตข้างทั้งสองฝั่งเลยนะคะ กระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็มือจับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยเช่นกันนะคะ ในส่วนของกันสาดด้านบนติดมาให้แล้วทั้ง 4 ฝั่งเลยนะคะ4บานเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ ได้ในส่วนของไฟสวยๆแบบนี้นะคะ มีในส่วนของสปอยเลอร์หลัง และมีในส่วนของท่อหลอกมาให้นะคะ เป็นในส่วนของท่อคู่ด้านหลังมาให้เรียบร้อยสวยมากนะคะสำหรับคันนี้ ด้านบนได้ในส่วนของสปอยเลอร์หลังพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะคันนี้ด้านในห้องเก็บของนะคะ เก็บสัมภาระด้านหลังก็ถือว่ากว้างขวางเลยนะคะ สามารถวางถุงก๊อฟใบใหญ่ ๆ ได้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของเครื่องมือนะคะ อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ อยู่ด้านใต้ให้เรียบร้อยนะคะ รถปีใหม่ ๆ จะไม่มีในส่วนของยางให้นะคะคันนี้นะคะน็อตเดิมนะคะ โรงงานไม่มีจุดไหนที่เป็นที่ขยับเลยนะไม่มีจุดไหนที่ขยับเลย ลูกค้าท่านไหนสนใจนะ จองจัดไฟแนนซ์เพียงแค่1ใบเทาเท่านั้นเองนะคะติดต่อสุได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของด้านในกันบ้างจ้ะกระจกนะคะ เดิมทุกจุดเลยนะคะ ไม่มีชนแน่นอนนะคะ ด้านในค่ะนะคะฝั่งผู้โดยสารถือว่ากว้างขวางเลย ด้านในเป็นในส่วนของเบาะผ้านะคะ สีดำนะคะ สีดำลายสปอร์ตนะคะเบาะนั่งกว้างๆเลย ที่นั่งกว้างๆเบาะกว้างๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวไปดูในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างค่ะนะคะ ฝั่งคนขับค่ะ กระจกนะคะ กระจกปรับพับข้างไฟฟ้าค่ะ คันนี้จะสังเกตว่าเป็นรถปี 2022 เกียร์ออโต้กุญแจยังเป็นในส่วนของกุญแจแบบลูกบิดอยู่เลยนะคะพวงมาลัยแบบ multifunction แล้วนะคะ หน้าจอนะคะนี่แสดงผลเลขไมล์อยู่เพียงแค่ 23,916 กิโลเท่านั้นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะ ด้านนี้ค่ะ ได้ในส่วนของวิทยุนะคะ FM AM CD MP3 เล่นได้เลยนะคะ CD MP3 เล่นได้นะคะ แอร์เย็นฉ่ำๆเลย แอร์ปรับอนาล็อกนะคะสำหรับคันนี้แอร์ปรับอนาล็อกนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะเบาะเป็นเบาะผ้าจ้ะด้านหน้าได้ในส่วนของแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะคะ มีในส่วนของแอร์แบ็กนะคะ อยู่ตรงพวงมาลัยหนึ่งจุดนะคะ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งจุดด้านข้างอีกนะคะแอร์แบ็กนี่ข้างหน้านี่ถือว่ามีเยอะมากนะคะ ตรงนี้ก็มีในส่วนของแอร์แบ็กให้นะคะ มีไฟด้านบนนะคะนี่ปิดเปิดได้เลยหาของเวลาตกนะคะ ได้สะดวกสบายเลยนะคะ ถือว่าเป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูที่นั่งได้แบบสะดวกสบายและขับเคลื่อนดีมากนะคะ ขับเคลื่อนดีมากนะคะสำหรับคันนี้ นี่เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันจ้ะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะสำหรับ Yaris a t i v นะคะเครื่องยนต์ 1.2 entry ปี 2022 คันนี้นะคะ จุดเดิมโรงงานยังอยู่เลยนะคะ จุดเดิมโรงงานยังอยู่เลยนะคะฉนวนแผ่นกันความร้อนนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เดี๋ยวเอามาติดตั้งให้ใหม่ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8 ใบเท่านั้นสูงสุดถึง 84 งวดเลยนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถออกรถได้เลยนะคะ มีในส่วนของไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้าน7ทั้ง 77 จังหวัดเลยนะคะทั้ง 77 จังหวัดเลยนะคะ ใครมองหารถนะคะปีใหม่ๆนะคะไว้ใช้งานสุดแนะนำเลยนะคันนี้แฮชแบ็ก5ประตูด้วยนะคะ แฮชแบ็ก5ประตู ได้รถปี 2022 เลขไมล์20,000 กว่ากิโลกับเจ้า Toyota Yaris นะคะ 1.2 entry ปี 2022 เกียร์ออโต้เลขไมล์อยู่ที่ 23,000 กว่ากิโล สนใจทักหรือโทรหาสุได้ตามเบอร์ได้เลยจ้า